รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมนายอับดุลครับ สามารถตอบคุณได้ทุกอย่าง ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำเลไหนเด่น คุณรู้เปล่าอ่าถ้าไม่รู้ดูรายการนี้ หรือว่าโครงการไหนเด่น คุณรู้ไหม ถ้าไม่รู้ดูรายการนี้เดี๋ยวอับดุลแอนดี้เข็มมุกคนนี้จะบอกให้คุณเองครับ กับ Home Buyers Guide นั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นเลยถามคุณก่อนดีกว่าครับว่าไหนสารภาพมาเลยว่าใครยังไม่ได้มีโอกาสไปใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีม่วงบ้างครับ ผมไงครับ <laughs> แม่มีแต่ขับผ่านอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ต้องบอกงี้ครับว่าในปีนี้ในจุดเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้ากับ เอ็ม อาร์ ที นั้นยังไม่สมบูรณ์ ปีหน้าถึงจะเสร็จถ้าไม่เชื่อฟังทางนี้ครับ เรื่องมันก็คือว่าอย่างนี้ครับ รถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงบางใหญ่เตาปูนเขาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการมาได้หนึ่งเดือนเต็มๆแล้วนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีสะดุดขลุกขลักกันบ้างนะครับ เพราะเส้นทางยังไม่เชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที บางซื่อนั่นเองครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าช่วงหนึ่งสถานีจากเตาปูนไปถึงบางซื่อเนี่ยเขาอยู่ในเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน บางซื่อท่าพระครับ ซึ่งมีกำหนดการสร้างเสร็จนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โน่นเลยครับ และเพื่อแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดกระทรวงคมนาคมนะครับก็เลยใช้วิธีพิเศษให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการล่วงหน้าเฉพาะในส่วนหนึ่งสถานีไปก่อนนะครับและก็มีไทม์ไลน์ออกมาแล้วนะครับว่าการเชื่อมต่อเตาปูนบางซื่อจะเปิดให้บริการในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับที่จะถึงนี้อุ้ยนี่หมายความว่าเป็นข่าวดีเลยนะเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย รถไฟฟ้าสายสีเขียวม่วงน้ำเงินที่เขาสร้างเสร็จไปหมดแล้วแถวนั้นเนี่ยราคาที่ดินก็ขึ้นปรี๊ดเลยทีเดียวนะฮะก็พลาดไปแต่ต้องบอกว่า Home Buyer เนี่ยก็พาไปดูหลายต่อหลายโครงการแล้วแถวนั้นนะฮะพลาดไปแล้วไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่ได้แต่เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีที่ไหนที่รถไฟฟ้ายังสร้างไม่เสร็จหรือยังไม่มาบ้างเนาะถ้าอยากรู้นั้นตามไปดูครับ
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย โมทีฟคอนโดพร้อมอยู่เปิดรับทุกไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณคุ้มกว่าใครให้มากกว่าแต่งครบเริ่ม สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท คาซารูน่าเมสโตคอนโดหรู สามสิบเอ็ด ชั้นติดเซ็นทรัลชลบุรีสระว่ายน้ำชั้น ยี่สิบเจ็ด ที่จอดรถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่ม หนึ่งล้านหกแสน บาท
สถานีต่อไป next station มินบุรี โอ้ยแหมเสียงนี่พอได้ไหมครับแค่คิดก็อิจฉาแล้วนะเนี่ยพี่น้องชาวรามอินทรามินบุรีเพราะว่ารถไฟฟ้าสายสีชมพูของเรานั้นแครายมินบุรีเขามีการคืบหน้าครับมาอัปเดตให้ชื่นใจเป็นระยะระยะเลยทีเดียวครับอย่างล่าสุดก็ผ่านขั้นตอนการเปิดขายซองประมูลก่อสร้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็มีบริษัทเอกชนทั้งไทยและต่างชาติครับเขาให้ความสนใจเยอะเลยทีเดียวครับโดยขั้นตอนต่อจากนี้ครับในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็จะมีคัดเลือกผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วเริ่มสร้างในเดือนพฤษภาคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบ และคาดว่าจะเปิดบริการให้พวกเราคนไทยครับได้ใช้กันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ตัวรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่นะครับมีระยะทางประมาณ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร ก่อสร้างเป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลยกระดับตลอดสาย เริ่มจากบริเวณแยกแคราย วิ่งบนถนนติวานนท์ผ่านห้าแยกปากเกร็ด ถนนแจ้งวัฒนะ ถนนรามอินทรา และสุดเส้นทางที่มีนบุรี จะมีสถานีทั้งหมด สามสิบ สถานีด้วยกันครับ และยังมีสายสีส้มครับ ศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี เข้ามาเสริมให้อีกด้วย ทำให้มีนบุรีนั้นในอนาคตจะเป็นศูนย์กลางทั้งการเดินทาง และการค้าที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนพื้นที่ตามแนวถนนรามอินทรา และถนนที่อยู่ใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นพระยาสุเรน นิมิตรใหม่ หทัยราษฎร์ ตอนนี้เห็นชัดได้เลยนะครับว่าจะเป็นย่านที่อยู่อาศัยที่กำลังเติบโตทั้งทาวน์โฮม บ้านแฝด บ้านเดี่ยว อยากเลือกอะไรตามใจชอบเลยครับ อย่างตอนนี้นะครับทาวน์โฮมสองชั้นถูกสุดเลยนะ ก็สัก หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาทขึ้นไปครับ ส่วนบ้านแฝดก็ สอง ล้านกว่าบาทครับ ส่วนบ้านเดี่ยวเริ่มจาก สามถึงสี่ ล้านบาท แต่อย่าลืมนะครับ นี่คือราคาเริ่มต้นสำหรับโครงการที่อยู่ในซอยลึกๆเท่านั้น ถ้าเป็นโครงการที่เดินทางสะดวกมากขึ้น ใกล้ถนนใหญ่มากขึ้น ราคาบ้านทุกๆประเภทก็จะเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้อีกครับ โอ้โห นี่รถไฟฟ้าสายสีชมพูนี่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ขอบอกเถอะครับ ถ้าเมื่อไหร่เสร็จแล้วก็ โอ้พระเจ้า โอ้ my god รามอินทรามีนบุรีครับ กับบ้านจัดสรรราคาแบบนี้ ไม่มีอีกแล้วอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาถึงแล้ว จัดสักหนึ่งหลังไหมครับ สนใจไหมโฮมช้อยได้ของแอนดี้วันนี้ครับ จะพาคุณเนี่ยไปหาบ้านจัดสรรที่แบบบ้านหลังใหญ่ๆ พอที่จะรองรับการอยู่อาศัยของครอบครัวแบบบิ๊กบึ้มที่ไหนสักครู่เดียวเดี๋ยวเจอกัน
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย สิรินเฮาส์บางนา บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ ราคาเริ่มต้น สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท โทร หนึ่งหกสองสอง ฟอเรสสาทรเรสซิเดนต์คอนโดพร้อมอยู่เฟอร์ครบชุด โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สี่ ห้า หก
โอ้โห มาถึง Home Choice แรกของเราคุณผู้ชมครับ สวยมาก ๆ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Milton Residence รามอินทราครับ ที่ความรู้สึกของผมนะ ผมว่านี่เป็นบ้านแบบสไตล์แบบอเมริกันมาก ๆ นะฮะ เป็นอเมริกัน luxury ถ้าคุณได้มีโอกาสไปแถวแคลิฟอร์เนียเนี่ย feel แบบประมาณนี้เลย แต่คนรวยเขาอยู่กัน แต่ที่นี่คนไทยทุกระดับสามารถอยู่กันได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอ้โห แต่เดี๋ยวก่อนนะเจ้าของบ้าน คุณปุกอยู่ไหมเนาะ
คุณแอนดี้
อ้าวคุณปุกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
นี่แหละครับเจ้าของ ขอบคุณมากมากๆครับ
<laughs>
นี่เป็นหนึ่งโครงการที่เข้ามาแล้วโดนใจมาก โอ้โห นี่แค่แบบรอบนอกของบ้านนะ ยังสวยได้ขนาดนี้ คอนเซปต์ที่นี่จริงๆแล้วคืออะไรฮะ
คอนเซปต์ที่นี่เนี่ยเราตั้งใจออกแบบบ้านที่ผสมผสานระหว่างสไตล์อเมริกันที่หรูหรา
อืม ครับ ใช่ไหม
คือเดี๋ยวเข้าไปจะเห็นว่า space มันจะใหญ่มาก
อื
ดูสบายกว้างขวางค่ะ
ม ครับผม
แต่เราก็ผสมผสานความอบอุ่นในการอยู่อาศัยแบบ tropical จะเห็นว่าเรามีลูกเล่น มีระเบียงหน้าห้องนอนมีชาน
อ่า
มีเฉลียง
ว้าว
เราก็เลยนิยามสไตล์ใหม่ของเราว่าเป็น American Luxury Comfort
ผมอดใจไม่ไหวอยากเข้าไปดูมากเลยฮะ
ค่ะ
เข้าไปดูไหมฮะ
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยครับ มา
ค่ะ
เฮ้ยว้าว ที่จอดรถนี่จอดได้กี่คันครับเนี่ย
ที่จอดรถเนี่ยจอดได้ สอง คันบวกบวก มิลตัน เรสซิเดนซ์ เนี่ยเราให้ที่ดินที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวาขึ้นไป ดังนั้นน่ะจากตรงตัวบ้านจนถึงรั้วหน้าบ้านน่ะมันจะจอดรถได้
อ๋อ ครับ
สี่ คันเลย
เดี๋ยวก่อนไปขออนุญาตเดินชมสวนหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
มาเรามาดูที่สวนก่อนดีกว่า
ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณแอนดี้ดูอย่าง
โอ้โห
space ตรงหน้าบ้านเนี้ยค่ะ ก็จะไม่มีโครงการไหนที่มี space แบบนี้ อันเนี้ยเป็น space เฉพาะตัวที่แบบมันทำให้บ้านดูหรูหราโอ่อ่าสูงโปร่ง
ถูกเลย จริงๆ ครับ
แล้วก็เรายังใช้ประโยชน์ในการเป็นที่นั่งเปลี่ยนรองเท้าหรือพักรอก่อนเข้าบ้านได้ค่ะ
อื ม
สำหรับสวนของโครงการ Milton Residence เนี่ยสวนแต่ละหลังที่เราเปิดขายตอนนี้เราจะให้ดีไซเนอร์ดีไซน์เป็นพิเศษสำหรับหลังนั้นๆ
ครับ
ดังนั้นสวนทั้งเก้าหลังที่เราขายเนี่ย
อืม จะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
โอ้ เลิศเลิศมาก
ค่ะ
เลิศมาก
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ
สวยจริง
terrace ที่เชื่อมต่อกับส่วนกินข้าวภายในบ้าน
ๆอืม
ก็สามารถออกมาใช้ประโยชน์
ครับ
เชื่อมต่อกันได้
เพราะเรามีพื้นที่ space ตรงนี้เยอะมาก
ค่ะ
อ่ะ เตรียมตัวเข้าบ้านกันดีกว่านะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับมาเลย
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สุดยอดครับคุณปูโอ้โห
ค่ะ
ไม่ได้เห็นแบบนี้นานมาก
ค่ะ บริเวณที่คุณแอนดี้ยืนตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ living area นะคะ
ครับผม
ตั้งแต่เข้ามาคุณแอนดี้ก็จะสังเกตเลยว่าพื้นถึงฝ้าเราเนี่ยสูงมาก ตอนนี้สูงประมาณ สองจุดเก้า เมตรเลย และดังนั้นหน้าต่างประตูโดยรอบบ้านเราก็จะสูงกว่าธรรมดาใช่
อืม สูงตามไปด้วย
แล้วก็มีช่องแสงด้านบนด้วย
อืม
บ้านของ Milton Residence จะมีทั้งหมด สาม แบบนะคะ
อือฮึ
ก็จะมีแบบ Fraser Prescott แล้วก็ Harrington
ครับผม
แบบ Fraser เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร บนพื้นที่
อืม
เจ็ดสิบห้า ตารางวาขึ้นไป
ครับ
แล้วก็แบบนี้คือแบบ Prescott เนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตร
อื
ที่ดิน เก้าสิบสอง
ม
ตารางวาขึ้นไป แล้วก็แบบใหญ่สุดเนี่ยคือ
ครับ
Harrington เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยหก ตารางเมตรค่ะลงบนพื้นที่
อืม
หนึ่งร้อยแปด ตารางวาขึ้นไป
ครับ
ก็ของ Prescott เนี่ยข้างล่างก็จะมี มุมที่เป็นเวิร์งเข้าไปประมาณนี้อย่างหลังนี้ค่ะ
อืมขออนุญาตนะฮะ
เราบิวให้ดูว่าไอเดียการตกแต่งก็คือจะเป็นแบบมุมทำ pantry เคาน์เตอร์บาร์ผสมเครื่องดื่ม เวลามีปาร์ตี้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อ่า
ส่วนต่อไปที่ถัดจากส่วน pantry ก็จะเป็นส่วนรับประทานอาหาร ตรงนี้ก็จะ
ครับ
กว้างเลยนะคะ จะเห็นว่าวางโต๊ะกินข้าวแปดที่นั่งได้สบายๆ
อืม ว้าว
ค่ะ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งของห้องรับประทานอาหารก็จะมีครัว
นี่ ครับ
ซึ่งขนาดของครัวเราก็จะให้แบบ space ขนาดที่ใส่ full option ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเตา
อืม
ไฟฟ้าแล้วก็
ซิงค์
ซิงค์ตู้เย็นเงี้ยค่ะก็คือเอาไปตกแต่งเป็นครัวที่แบบทำอาหารได้เต็มที่เลย
ครับ
ก็คือส่วนครัวเนี่ยเปิดออกไปจะเป็นส่วนของเฉลียงที่เราทำไว้สำหรับเป็นมุมซักผ้าตั้งเครื่องซักผ้าอบผ้าได้ใช่ค่ะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
โดยที่ไม่ไม่ได้ตากแดด แล้วมันก็เชื่อมต่อไปกับระเบียงส่วนรับประทานอาหารเมื่อกี้ได้เลย ก็ห้องน้ำก็จะให้ตามนี้เลยค่ะ สุขภัณฑ์และกระเบื้องที่ให้ก็จะเป็นมาตรฐานค่ะ
อืม โอเคสวยครับนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของ
ห้องเก็บของใต้บันได
ใต้บันไดนะครับโอเคไปขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ก็ตัวพื้นถึงฝ้าเราเนี่ยสูงถึง สาม เมตรกว่า ดังนั้นบานประตูแล้วก็วงกบเราก็ต้องออกแบบให้
สูงตาม
รับใช่
อืม
ไม่งั้นมันจะไม่เข้ากันนะคะ เราก็ด้วยความใส่ใจเป็นพิเศษ เราก็เลยออกแบบให้
อ๋อ
มันมีรูปลักษณ์ที่ คงความเป็น American Luxury Comfort ค่ะ
เข้าใจ แล้วเออว่าเขาจะเป็นแบบนี้เนาะโอ้สวยเก็บรายละเอียดดีมาก
ค่ะ
นะครับ
ตรงนี้เราเรียกมันว่า Corridor Lounge
อ่าฮะ
คือว่า space ตรงนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะยาวๆ แล้วก็เชื่อมต่อไปกับระเบียงด้านนอก
โอ้โหคุณผู้ชม
ค่ะ
จะสวยอะไรขนาดนี้ ดูสิมีบึงด้วยอ่ะโอเคเราไปดู
ค่ะ ค่ะ
Master Bedroom ของเราดีกว่าว่าจะ Master ขนาดไหน
ได้ค่ะ ค่ะ
โอ้โหคุณปู่ครับมองจากตรงนี้ก็เห็นแล้วแบบ เตียงอลังการมาก
<laughs> ค่ะ ตรงนี้เราก็จะตกแต่งให้ดูสไตล์ American Luxury เนี่ยค่ะ แต่ก็
ใช่เลย
ยังแฝงความอบอุ่นไว้ด้วย
นะครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็น balcony ที่เราออกมาภายนอกได้แล้วก็
อือหือ
มีพื้นที่เพียงพอที่จะให้เรานั่งตั้งโต๊ะค่ะดื่มกาแฟยามเช้าอ่านหนังสือนิดๆหน่อยๆ
ครับผม
ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในลักษณะการอยู่กึ่ง indoor กึ่ง outdoor ด้วย
เลิศ
ส่วนต่อไปจะเป็นส่วน walk-in closet อะค่ะอันนี้เราจะบิวตู้เสื้อผ้าไว้ให้ดูว่าวางในลักษณะนี้แล้วก็จะวางโต๊ะแต่งตัวได้
ครับ อืม ครับ โอเค
ค่ะ
มาดูส่วนห้องน้ำ
ซึ่งตรงนี้เชื่อมต่อกับในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็คือจะเห็นว่าสิ่งที่เราใส่ใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเคาน์เตอร์ตัวนี้เป็นเคาน์เตอร์มาตรฐาน
อืม
ก็คือในบ้านแบบ Prescott เราก็จะให้เคาน์เตอร์แบบนี้เลย คือเป็นอ่าง
ครับ
ล้างหน้าคู่ his and her แล้วก็แบบของเคาน์เตอร์เนี่ยเราดีไซน์ร่วมกับ
อืม
Modern Form เป็นพิเศษสำหรับ Milton Residence เลย คือไม่มีที่ไหน
อ๋อ โอ้
ค่ะ
เยี่ยมเลย
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน เอ่อ เป็นห้องนอนแขกหรือเป็นห้องนอนลูกก็ได้ค่ะ
อืมอืม
อันนี้เราก็ตกแต่งให้ดูกลางๆ ใช้สีแบบสีเทา สีฟ้า
อือฮึ
แล้วก็เล่นลายด้วยวอลเปเปอร์ค่ะ จะเห็นว่าห้องก็โปร่งเพราะว่ามีหน้าต่างถึงสองทิศ
ครับผม
ค่ะ ส่วนอีกห้องหนึ่งเราจัดให้ดูเป็นไอเดียก็คือสามารถทำเป็นห้องทำงานได้
อืม
อันนี้ทำเป็นห้องทำงานที่มันจะเหลือๆเลยนะคะ
อ่าเข้าใจได้นะครับ
ค่ะก็คือแบบสบาย
อืม
นั่งรีแลกซ์ทำงานอ่านหนังสือใช้คอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะ
จากที่ได้เห็นสวนในบ้านของเราแล้ว ก็สวยแล้ว และสวนส่วนกลางครับเป็นไง
ก็สำหรับพื้นที่สีเขียวส่วนกลางเนี่ย
อืม
จะมีพื้นที่รวมเกือบสามไร่นะคะสองไร่กว่าๆมีอยู่สองจุด
อืม ครับ
คือด้านหน้าแล้วก็ด้านในโครงการ
อืม
แล้วก็สโมสรคลับเฮาส์เนี่ยมีพื้นที่อีกไร่ครึ่งอยู่ข้างหน้าโครงการ
ครับ
ในคลับเฮาส์เนี่ยเราจะมีสระว่ายน้ำระยะครึ่งมาตรฐานโอลิมปิก
อืม โอ้โห
<laughs> คือยาว ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็มีฟิตเนสสองห้อง
นะฮะ อืม
ค่ะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นด้านหน้า
อืม
ส่วนพื้นที่สีเขียวด้านในก็จะมี pavilion
ครับ
มีจุดชมวิวริมน้ำแล้วก็มีพื้นที่เด็กเล่นด้วยค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้เป็นฮะ สร้างไปถึงไหนแล้ว
ก็สำหรับส่วนที่เราเปิด presale เนี่ยจะเป็นส่วนที่เรายืนอยู่ในซอยนี้คือเก้าหลังนี้สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเปิดขายพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คุณมีโอกาสเพียงแค่เก้าหลังในตอนนี้ อ่ะเตรียมตัวนะฮะ <coughs> ราคาเริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นที่ สิบสองจุดเก้า ล้านค่ะ เจ็ดสิบห้า ตารางวา
คุ้มมาก
ค่ะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยสองร้อยหกสิบห้าตารางเมตร
แล้วบ้านหลังนี้นะครับได้
ถ้าตัวนี้เลยพร้อมตกแต่งเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านค่ะ
โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง
โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีแถมแอร์แถมเฟอร์นิเจอร์ชนิน มูลค่าก็ตามแล้วแต่แบบบ้านตั้งแต่ แปดแสน ถึงล้านสองค่ะ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมครับ เชิญครับ
ก็โครงการ มิลตัน เรสซิเดนซ์ รามอินทราเป็นโครงการที่ ทีมงานของสวนหลวงบ้านและที่ดิน เราตั้งใจพัฒนามาแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างค่ะยังไงเนี่ยอยากให้เข้ามาดูกันก่อนค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยคุณปู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชอบไหมครับ ผมว่าคุณต้องชอบแน่นอน มาขับรถมาดูกันได้เลยนะครับ หลังรายการจบนะครับ ที่นี่ มิลตัน เรสซิเดนซ์ รามอินทราครับ อยู่ใกล้แค่นี้เอง ส่วนตอนนี้เดี๋ยวจะย้ายเข้าไปในเมืองบ้างดีกว่า เพื่อให้คุณได้เข้าไปสัมผัสกับความเป็นรัชดาที่ ไม่เหมือนรัชดาเลยพอเข้ามาอยู่ในโครงการสักครู่เดียวครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย สิรินเฮาส์บางนา บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ ราคาเริ่มต้น สองล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท โทร หนึ่งหกสองสอง คาซารูน่าเมสโต คอนโดหรู สามสิบเอ็ด ชั้นติดเซ็นทรัลชลบุรีสระว่ายน้ำชั้น ยี่สิบเจ็ด ที่จอดรถ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่ม หนึ่งล้านหกแสน บาท เดอะรีโวลาดพร้าว สี่สิบแปด แยก สอง เพียง ห้า ยูนิตสุดท้าย เริ่ม หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า เก้า สี่ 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 เก้า สอง
ถ้าที่อยู่อาศัยที่คุณกำลังมองหาอยู่นะครับ จะต้องเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ และยิ่งใกล้รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ผมบอกเลยครับ มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย โอ้โห ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายทุกๆด้านเลย นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งช้อยที่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับ เพราะที่นี่บอกเลยว่าเย็นสบายดี รัชดา สามสิบ รอต้อนรับคุณอยู่แล้วครับ สวัสดีพี่ต๊อบครับ
สวัสดีครับ
พูดไม่ได้แล้ว เฮียต๊อบ
โอ้
ไม่เอาอ่ะ ป่าต๊อบเลยแล้วกัน
ไม่ถึงขนาดนั้น
นี่คือเจ้าพ่อแห่งลาดพร้าวรัชดาจริงๆ วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงให้พี่ต๊อบพาเราเดินดูบ้าน
อ่า พาชมหน่อยครับได้
นะครับและเล่าไปด้วยว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่ใหญ่มาก มีทั้งหมดกี่ฟลอร์เนี่ย
ก็สามชั้น
สามชั้นเลยนะ
แล้ววัสดุดีๆทั้งนั้นคือเหมือนเกรดนำเข้าหมด
อ๋อเหรออืม
ใช่ครับเช่นเนี่ยอย่างหินที่คุณแอนดี้เหยียบอยู่เนี่ยเป็นหินคอเรล่า
ครับผม ครับผม
คือแพงและดีจริง
อืม โอเค แล้วแล้วอย่างนี้นี่พื้นที่ยังไงอะพี่ ทั้งหมดโดยรวม
ๆทั้งหมดประมาณสามร้อยสามสิบตารางเมตร สามชั้น
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่คือบ้านเดี่ยวนะ
บ้านเดี่ยวผนังไม่ติดใครอยู่แล้วส่วนตัวเมื่อเทียบกับราคากับวัสดุนี่ถือว่าโอเค
โอ้ แหลมเลย
แหลมเลย
โอเคได้
มาดูวัสดุครัวนิดนึงนี่ทั้งตู้ลอยทั้งแขวนนี่เราก็ให้ไปเลย
นะครับ ให้เลย
ใช่ครับ
เตาอบก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
brand new เลยนะฮะ
มาตรฐานยุโรปเลยพวกนี้
โอเค และส่วนตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ
นี่
อันนี้ให้ปะ
ให้ให้ให้ครับ
มาส่วนของนี่ครับโต๊ะทานข้าวนะฮะ แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกว่าโซฟานั่งดูทีวีอยู่ ตรงนี้
sofa bed
ห้องรับแขก
พวกนี้ก็มาตรฐานยุโรปหมดไปเดี๋ยวเราไปดูดูประตูก่อนไหม
นี่จะบอกว่าประตูหน้าบ้านพี่ไม่เหมือนใครเลย
เราออกแบบเองตั้งใจเป็นไม้จริงแล้วก็คุณดูความหนาวงกบเดี๋ยวคุณแอนดี้แล้วนี่ก็ไม้เนื้อดีเลยไม้สัก
นะครับ โอ้โห นี่ อันนี้ก็เป็นแบบคล้ายๆ double volume นะ
คือสร้างสร้างให้มันสูงหน่อย
ดีเลย
เราคิดงานก็ได้โปร่งก็อันนี้ดูไม้บันไดก็หน้ากว้างหมดนี่ก็เป็นไม้แท้หมดขึ้นไปจนถึงชั้นสามเลยนะครับ
โห พี่ต๊อป
ก็คืออันนี้เป็นส่วนทำงาน
อันนี้ master เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ขอดูหน่อยนะ
อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของผมนี่
โอ้โห ดูนี่ครับ
โม
นอนห้องนี้แล้วบินได้มีปีกด้วย
อันนี้เออใช่ใช่ก็อันนี้จะเป็นส่วนที่ขอแนะนำว่าส่วนที่ห้องน้ำกับห้องนอนนี่คือจะมีความสุขมากถ้าสำหรับบ้าน show house เนี่ยเราอยากจะให้เดินมาที่ห้องน้ำแล้วออกมาแต่งตัวก่อนเนาะ
ครับ อ่า
อันนี้เราจะแถมแอร์ให้ด้วย
แล้วก็ดูครับ มีการแยกนะฮะ ส่วนเปียกส่วนแห้งดี แล้วก็
นี่ผมทำแบบโรงแรมห้าดาวเลย
ใช่ไหม
คือมีอ่างอาบน้ำกับไว้ shower
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เป็น rain shower อย่างนี้
เลิศมากพี่ต๊อป มันต้องอย่างนี้ดิ
และอันเนี้ยก็
โอ้โห
ก็เป็นส่วนแต่งตัวแล้วก็ทำเหมือนร้านเสื้อผ้า
เลิศ
แบบที่อิตาลีอ่ะถ้าเวลาวางสร้อยเวลาวางอะไรก็มีลิ้นชักเนคไทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เลิศ อืม
ก็ทำเหมือนร้านขายเสื้อผ้าให้หมดไปเลยอันนี้อันนี้อาจจะเป็นลูกสาวหรือว่าเอ่อเป็นเพื่อนอะไรมานอนก็ได้ก็คือทำให้แบบดูหรูหน่อยนะ
มาดูครับ แล้วก็มีระเบียงสามารถออกไปเทควิวได้
ใช่
นะครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนห้องลูกชายนิดนึงแมนๆหน่อยื
อ ม
ก็เลยไว้หน้าบ้านไง
คุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการนะฮะของพี่ต๊อปเนี่ยที่ทำออกมาแล้วเนี่ยมันแหวกแนวจากเดิมๆไปเลย บ้านจริงๆแล้วมีกี่แบบอะ
บ้านเนี่ยมีมีแบบนี้แบบเดียว
แบบเดียวเลย
แต่ว่าพื้นที่ไม่เท่ากัน
อ่าแต่
เพราะว่าเรามีแค่แปดหลัง
และกำลังขายอยู่ด้วย <laughs> ที่ให้มาดูนี่คือขายนะครับ
<laughs> ผมขายครับ
นี่ขายหมด โอ้โหสุดยอด
ขายไม่แพงด้วยครับ
นะฮะอ่ะพูดกันขนาดนี้แล้วไม่แพงเนี่ยเท่าไหร่
หลังเนี้ยยี่สิบล้านนี่แพงสุดนะ
อันนี้แพงสุดแล้ว
แพงสุดถูกสุดนี่ผมเริ่มต้นประมาณสิบสามล้านเก้าเก้านี่หมดแล้วตอนนี้มีสิบสี่ล้านกว่าก็มาคุยกันได้
คุณผู้ชมนี่ถือเป็นโอกาสทองแล้ว คุณอยากอยู่เย็นสบายดี
ใช่ครับ
<laughs> ก็มาดูกันได้ โอเควันนี้ขอบคุณพี่ชายผมมาก
ใช่ครับ ยินดีครับ
มีคนเขาบอกว่านะครับปัญหาเนี่ยมันเหมือนเม็ดทรายครับเม็ดทรายก็มีอยู่เยอะเนาะแต่เม็ดทรายเนี่ยมันแค่นี้ครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวครับปัญหามาปัญญามีอะไรก็แก้ได้หมดครับโอเคฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยแล้วกันทำทุกอย่างนั้นต้องมีสตินะครับอ่าถ้าคิดถึงผมอย่าลืมนะครับในช่วงวันที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยสามารถแวะไปดูที่ YouTube กันได้และอย่าลืมกด subscribe ครับเดี๋ยวจะส่งวิดีโอเจ๋งๆนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับบ้านอะไรที่มีสาระเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็ส่งไปที่อีเมลของคุณเลยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ใน Facebook เราด้วยนะครับวันนี้ Home Buyers Guide ทำเลได้เด่นโครงการได้ดีต้องลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยร่ำรวยลาไปก่อนสวัสดีครับ